ตัวนี้ราคา สองร้อยสามสิบ บาท สั่งซื้อแล้วก็ซื้อ walk in นะครับ จากร้าน SiamNakarin นะครับ ใน Shopee หรือใน Facebook น่าจะมีเพจเขาด้วย ผมอาจจะทิ้งชื่อร้านไว้ข้างใต้ description และ pin comment ใน Shopee Lazada อาจจะมีร้านอื่นที่ขายรุ่นนี้ด้วยนะครับ นี่คือ Olfa PC-S นะครับ พี ซี S ซึ่งเป็นมีดคัตเตอร์จากญี่ปุ่นนะครับ Original นะครับ Originator since nineteen fifty-six นะครับ หนึ่งเก้าห้าหก สองร้อยสามสิบ บาท เป็น plastic laminate cutter นะครับสำหรับตัดแผ่น ลามิเนตพลาสติกแผ่นอะคริลิกโดยเฉพาะนะครับ โดยจะมีใบมีดขนาด แปด มม คือความกว้าง หัวตัดมีความกว้าง เก้า มม นะครับ มีดรุ่นนี้นะครับ เป็นมีดรุ่นที่อัปเดตจากโมเดลเดิม ซึ่งเมื่อในอดีตนานและสมัยผมเรียนมัธยมปลายเนี่ย จะมีมีดลักษณะนี้อยู่แต่เป็นรุ่นเก่า ซึ่งใส่ใบเข้าไปก็พับใบกลับไม่ได้นะครับ ต้องถอดใบออกเลยเมื่อเก็บ แต่ตัวนี้ทำออกมาคือสามารถจะเลื่อนใบหดกลับเก็บเข้ามาได้ รวมถึงเก็บใบสำรองที่ด้ามได้ด้วยนะครับ นี่เขาจะบอกเลยว่าเป็น spare blades นะครับ เก็บใบมีดสำรองในนี้ได้ เก็บใบมีดสำรองได้ถึง สอง ใบเลยนะครับนะครับ ในนี้น่าจะมีให้มาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เป็นมีดคัตเตอร์เฉพาะทางแล้วกันนะครับ จะมีดตัดแผ่นอะคริลิก แผ่นอะคริลิกแบบที่ใช้ทำ ป้ายชื่อนะครับทำตู้ทำกล่องบริจาคอะไรแบบนี้นะครับ ตัดได้ ซึ่งวันนี้ไม่ได้มีอะคริลิกมาให้ลองตัดนะครับ แต่ผมมาแนะนำดีไซน์ ซึ่งเคยใช้งานแล้วมันตัดได้นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีวิธีติดตั้งนะครับ ใช้งานเอาไม้บรรทัดทาบแล้วกรีด หักนะครับ แล้วก็กำจัดไอ้พวกไอ้เศษวัสดุที่ใช้งานนะครับ แล้วก็บอกว่า สามารถใช้งานได้ทั้งคนถนัดขวาและซ้าย แล้วการกรีดนะครับ สามารถจะใช้งานลงไป เขาบอกว่ากรีดความลึกลงไปประมาณหนึ่งในสามของความลึกของวัสดุที่ใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีที่เก็บตรงนี้นะครับพลาสติก cutting plastic plate and laminate sheet นะแผ่น laminate คือแผ่นสังเคราะห์นะครับ ตามนี้เลย ชื่อรุ่น พี บี สี่ห้าศูนย์ นะครับ คือใบมีดเป็น พี บี สี่ห้าศูนย์ นะแต่ว่าชื่อรุ่นคือ พี ซี S นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นตัวเล็กนะจะมีรุ่นใหญ่ด้วยก็คือเป็น รุ่นที่ใช้ใบมีดโตขึ้นกว่านี้นะครับ โดยเขาจะมีชื่อรุ่นนะครับว่า เดี๋ยวนะสักครู่นะ ชื่อรุ่นคือ พี ซี L นะครับ L คือ large นะครับ พี ซี น่าน่าจะย่อมาจาก plastic cutter นะครับ หรือว่าเป็น สักอย่าง something นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าย่อมาจากอะไร แต่ว่าคิดว่านะครับเดาเองว่าน่าจะเป็น plastic cutter นะครับ small นะครับ รุ่น small ส่วน พี ซี L คือ plastic cutter large นะครับ ส่วนวัสดุด้ามของเจ้าตัวนี้ก็ผลิตด้วยวัสดุประเภท เอ บี เอส หรือเป็น High Impact Plastic นะครับ ซึ่งจะเป็นสีเหลืองสดใสเลยเห็นชัด เป็นสีนำโชคของ Olfa นะครับ Olfa Japan เอง ส่วนหน้าต่างช่องตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นวัสดุประเภทโพลีคาร์บอเนตซึ่งจะมีลักษณะเป็นสีเทา มองเห็นข้างในนะครับว่ามีอะไรบรรจุอยู่แต่ว่าไม่ได้เห็นชัดเจนขนาดนั้นนะครับ ท้ายจะมีรู lanyard สำหรับใส่สายเชือกคล้องกันหล่นกันหาย สายคล้องมือนะครับ แล้วก็ท้ายมีดเป็นลักษณะคือกว้างอ้วนกว่าตรงบริเวณปลายนะครับ ตรงนี้จะมี marking บอกว่าเป็น Olfa Japan PC-S นะครับ แล้วผิวก็จะเป็นผิวแบบ กันลื่นหน่อยๆนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นแบนๆแล้วก็ด้านบนจะมีลายกันลื่นตรงนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้ไม่มี ส่วนด้านหน้าแต่จะมีด้านหลังแทน เพราะการจับถือคือตรงนี้จะเป็นส่วนที่ grip นะครับมาก แล้วก็ด้านบนจะเป็นตัวที่ออกแรง control นะครับ กดกรีดแบบนี้ ส่วนฮาร์ดแวร์ที่มีอื่นๆ ก็จะเป็นแท็บตรงนี้นะครับ สามารถจะดันฝั่งนี้เพื่ออ้าออกแล้วก็ยก ฝาฝั่งนี้ออกมานะครับ เราจะเห็นว่ามีใบมีดหรือว่าเป็น Olfa Japan นะครับ เป็นใบมีดสำรองนะครับ แอบอยู่ในนี้ หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็ติดตั้งมาในนี้อีก หนึ่ง อัน ก็คือแถมใบมาให้ สอง อัน ในราคา สองร้อย กว่าบาทนะครับ ส่วนโฟมนี่คือเอาไว้ดันใบมีดไม่ให้มันโยกเสียงดังนั่นเองนะครับ ปิดไปก็แค่ดันลงไปแค่นี้เองนะครับ เปิดก็เพียงแต่หยิบอย่างนี้แต่มันไม่ออกนะครับ ก็ค่อยๆงัดขึ้น หรือว่าจะเป็นการดันฝั่งนี้แล้วค่อยยกขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ส่วนการยื่นใบมีดออกเนี่ย หรือว่าเปลี่ยนใบมีดนะครับ ก็จะมีฮาร์ดแวร์ที่เป็นสกรูนะครับ ตรงนี้จะเป็น เอ บี เอส สีดำนะครับ วิธีใช้คืออันนี้มันล็อกอยู่นะ เลื่อนไม่ได้ก็หมุนแบบนี้นะครับ นิดหน่อย แล้วก็ดัน นะดูนะ ดูนะ หมุนแบบนี้นะครับ นิดนึงแล้วดันนะครับ ดันขึ้น แล้วก็หมุนล็อกนะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วเวลาใช้งานก็คือเอาตัวบริเวณปลายตรงนี้มันจะมีความเฉียงคมอยู่นะครับ ที่ปลายนี้คมนะครับ ข้างๆนี้ก็คมก็คือเอาปลายจิกลงไปเนื้อวัสดุแล้วกรีดนะครับ ลาก ซ้ำๆนะครับ ใช้ไม้บรรทัดทาบแล้วลาก แล้วก็จากนั้นก็หักนะครับ เหมือนกรีดกระจกนะ แต่ไม่ใช่มีดตัดกระจกนะ นะครับ ใช้งานเสร็จก็หมุนนะครับ แล้วหดกลับนะครับ ดันกลับแบบนี้ แล้วก็เก็บนะครับ แค่นี้ ซึ่งรุ่นเก่าเนี่ยผมเคยใช้อะไม่รู้อยู่ไหนแล้วนะครับ นานมากแล้ว คือมันต้องถอดใบออกเลยนะครับ จะเก็บมันหดแบบนี้ไม่ได้ อันนี้ก็โอเคกว่า ส่วนด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเป็น contour นะครับ ซึ่งสามารถจะออกแบบให้เราสามารถจะจับได้สะดวก แล้วก็มีดเล่มนี้ใช้งานทั้งคนถนัดขวา หรือซ้ายก็ได้เพียงแต่ว่ากลไกการล็อกเนี่ยมันอยู่ด้านขวานะครับ การเปลี่ยนใบมีดออกไปเลยเนี่ยก็คือหมุนสกรูจนสุดนะครับ ในลักษณะนี้ จากนั้นก็หยิบตัวใบมีดออกไปเลยนะครับ นี่ใบมีดก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับผม ถามว่าสลับด้านได้ไหมสลับมาด้านนี้ ผมว่าไม่แน่ใจนะ น่าจะไม่ได้นะครับ น่าจะ ใส่ได้ด้านเดียว ซึ่งก็อันนี้เป็นแผ่นกระดาษรองนะครับ ไม่มีอะไร คือเขารองเอาไว้ให้มันแน่นๆ ไม่ให้มันโยกนะครับ แค่นั้นเอง ก็เป็นใบโลหะนะครับ โลหะโลหะชุบแข็งมาเรียบร้อยเลย ใส่กลับก็คือเอาใบใส่เข้าไป สอดเข้าไปในฮาร์ดแวร์ที่เป็นโลหะนะครับ ให้อ้าออก นะครับ มันจะเป็นช่องแบบนี้นะครับ ดันเข้าไปให้ตรงกับรู นะครับ แล้วก็เอาตัว วงล้อที่เห็นนะครับ สอดทะลุสองฝั่งเลยนะครับ ค่อยๆขยับเนาะ แล้วก็หมุนกลับเข้าไปนะครับ ในลักษณะนี้ สามารถจะยืดออกมานิดเดียวก็ได้นะครับ แค่นี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะยืดออกมาเยอะแค่ไหนก็ได้ แล้วก็ล็อกไว้ แค่นั้นเองนะครับ ใช้งานก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แล้วผมเองก็ น่าจะได้ใช้งานคราฟกับพวกอุปกรณ์ลักษณะนี้อยู่บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันอนาคตว่าจะใช้เจ้าตัวนี้ทำอะไรบ้างนะครับ ก็ลองดูนะ โอเคครับ ราคา สองร้อยสามสิบ แถมใบ สอง ใบ ใบสำรองก็มีขายนะครับ ร้อยกว่าบาทนะครับ น่าจะมี ห้า ใบหรือกี่ใบนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่จะตัดแผ่นอะคริลิกนะครับ ดี ไอ วาย ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่น่าสนใจนะครับ ประมาณนี้ ก็ขอบคุณมากนะครับ ดูรีวิวอุปกรณ์เครื่องเขียน Craft Tool ใน playlist Craft to Stationery นะครับ มี Olfa หลายยี่ห้อหลายรุ่นนะครับ นอกเหนือจาก Olfa ก็มีอย่างอื่นด้วย ลองดูกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.